ลูกใครเนี่ยลูกแสบเปล่า ลูกแสบหรือเปล่า ลูกแสบหรือเปล่าครับ เงี้ยว นะนั่นโอ้ ไม่ขู่ลูกอ๋อนั่นนะโอ้เหมือนกันเลยเว้ย เมื่อกี้ยังดีกันอยู่เลยอ่ะ โอ้งับอีก ก็กลัวหนูกิ้งหล่นหาไม่เจอ อ้าวทะลุไปข้างหลังแล้ว
บ้านนะผมคลื่นมันซัด มันทะลุหมดเลยเนี่ย ใต้เนี่ยเอาพายลงดูได้หน้าบ้านดิของนี่มันหล่นเข้าบายหมด มันบ้านของเราอ่ะ เราต้องใช้ชีวิตอย่างนี้ให้ได้อ่ะ
โอ้หนูแสบฉี่ <coughs> อ้าว ไม่ค่อยตรงเป้าหมายแต่ก็ โอเค ครบ
เองไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีผลต่อการดำเนินกิจการแต่อย่างใดนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีผลกระทบกับฐานะการเงินและการให้บริการ
ท่านผู้ชมฮะ ประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ เพราะอะไร มันกระทบกับความเชื่อมั่นของการ ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
มาไปหนูแสบไปฉีดวัคซีนกันค่ะ กระเป๋าใบนี้ซื้อมาให้เขาโดยตรงเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย เอาแซบนี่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  จะพาหนูแสบไปฉีดวัคซีนกันเร็วๆมาดูดิ มาดูเร็วๆ เห็นไหมนี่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  ฮะ นุชพาหนูแสบไปฉีดวัคซีนนะฮะ ดูดิดูลูกสิ พี่อ้วนก็อยู่ข้างบนนะแสบ หนูแสบก็นี่นี่นี่ นุชพาไปฉีดวัคซีนมันที่แสบไปฉีดไง โอเคนุชไปแล้วนะโอเค